หนึ่งแนวคิด สร้างชีวิตขาขึ้นตลอด คุณลองมาดูวิธีการ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ไหมที่คุณจะไปเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่การที่คุณตะบี้ตะบันทำแบบเดิมๆ ทั้งๆที่ไม่มีกำไรคุณก็ยังตะบี้ตะบันทำมันอยู่นั่นแหละ พยายามลุยลุยลุยนะคะ แล้วบอกตัวเองว่าการทำธุรกิจอ่ะคือจริงๆมันกำไรน้อยช่างมันเถอะ แต่เราก็ทำเยอะๆแล้วกันทำปริมาณเยอะๆนะคะยิ่งทำเยอะเดี๋ยวกำไรมันก็มาเองแหละ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะทุกคน ยิ่งทำเยอะมันก็ยิ่งขาดทุนเยอะ เคยได้ยินไหมคะ ขายดีจนเจ๊งคำนี้เกิดขึ้นกับหลาย ๆ ธุรกิจบ่อยๆ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดแบบนี้นะคะ เป้าหมายของคุณเนี่ยมันไปถึงได้โดยใช้วิธีการใหม่ ยืดหยุ่นได้ แต่อย่าล้มเลิกมัน ถ้าวิธีนี้ไม่ผ่าน ถ้าวิธีนี้ไม่สำเร็จ ให้ลองหาวิธีการใหม่ ให้ยืดหยุ่นกับตัวเองนิดนึงนะคะใช่นะคะ ที่กำลังมองหา แนวทางหรือว่าไอเดียที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ครูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำธุรกิจมายาวนานมากๆกว่า 25 ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ครูก็ได้ออกมาเปิดคอร์สนะคะ เป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับการขาย สอนเกี่ยวกับการโตธุรกิจ แล้วก็การวางระบบธุรกิจให้เป็นอัตโนมัตินะคะ ซึ่งคอร์สนี้ชื่อว่าคอร์สวิชามารการตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งครูได้กลั่นออกมาจากประสบการณ์การทำธุรกิจของครูเนี่ยมากกว่า 25 ปีแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยครูสามารถที่จะโตยอดขายขึ้นมาได้ถึง 20 เท่าทั้ง 4 ธุรกิจของครู ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสกินแคร์ ธุรกิจบ้านเช่า แล้วก็ธุรกิจรีสอร์ทก็มี 2 ที่นะคะ ที่สระบุรี แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดนะคะ ครูมั่นใจว่าคอร์สนี้มันจะสามารถช่วยคุณได้แน่นอน ซึ่งครูได้เปิดสอนเป็น 2 option นะคะ option แรกก็คือเป็น private coaching แบบเจอตัวนะคะ ก็คือครูสอนเองราคาปกติอยู่ที่ 49,000 บาท แต่ช่วงนี้ครูให้ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ราคาอยู่ที่ 19,000 บาท ครูให้แค่ 4 คนแรกเท่านั้นที่ทักเข้ามา แล้วก็เดือนนึงเนี่ยไม่เกิน 3 คนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสำหรับ 2 คนแรกนะคะ ที่เห็นคลิปนี้แล้วทักเข้ามา ครูให้โบนัสพิเศษเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อคอร์สเดียวกันเลยวิชามารการขายอัตโนมัตินะคะ เพื่อที่คุณจะได้เอาไปทบทวน แล้วก็ option ที่2นะคะ ครูก็เปิดสอนเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อคอร์สว่าวิชามารการขายอัตโนมัตินี่แหละนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ช่วงนี้ครูให้ราคาพิเศษ Early Bird อยู่ที่ 8,900 บาท แล้วก็ให้แค่คนที่เห็นคลิปนี้ 10 คนแรกนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าก็สนใจนะ แต่เคยไปเรียนมาหลายที่แล้ว ลองเอามาปรับใช้ก็ไม่ได้ผลนะคะ เอางี้นะคะ หากคุณนำไปปรับใช้กับธุรกิจคุณแล้วนะคะ แล้วมันไม่ได้ผล ครูการันตีคืนเงินให้คุณแบบเต็มจำนวนนะคะ ครูปิดทุกความเสี่ยงให้คุณ ถ้าสนใจก็ทักมา